สิ่งที่ย้อนไม่ได้ ก็คือเวลา สิ่งที่หนีไม่ได้ก็คือความตาย สิ่งที่ซื้อไม่ได้ ก็คือสุขภาพและชีวิต สิ่งที่มองไม่เห็น ก็คือใจคน สิ่งที่ต้องอดทนก็คือใจตัวเอง ขอเจริญสุข ท่าน ผู้ชม รายการ นานาสาระธรรมะต่างแดน เสียงธรรมจากวัดรัตนปัญญาทุกๆท่าน ทุกๆวัน เราก็จะได้ พบกับ สิ่งที่เป็นสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะ ข้อคิด เพื่อชีวิตที่ดีงาม ตอนนี้ก็ เป็นตอนที่ห้า ซึ่งได้ นำมาเสนอ แก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของวัดรัตนปัญญา เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลาย ได้รับประโยชน์ อันเกิดขึ้น จากการ ได้ฟังธรรมะ เพื่อจะได้เป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ ธรรมะสั้นๆ ข้อคิดดีๆ คติธรรมคำกลอน สอนใจ อย่างน้อย เราก็อาจจะได้เอาไปใช้ในการแนะนำคนอื่น หรือว่าเอาไว้เตือนใจตัวเอง สำหรับวันนี้ ขอเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตที่ดีงาม อยู่ด้วยปัญญา ปัญหาไม่มี ท่านทั้งหลาย คนเราเนี่ย จะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าพระองค์รับรองเรื่องนี้ไว้ เป็นพุทธภาษิต วันนี้จะเสนอประมาณห้าข้อ ตามเวลาที่พอจะมีอยู่นะเพียงเล็กน้อย ข้อที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์รับรองไว้ว่านัตถิปัญญาสมาอาภา ซึ่งแปลว่าแสงสว่าง เสมอด้วยปัญญาไม่มี แสงไฟสว่างทางตา แสงปัญญาสว่างทางใจ แสงข้างนอกมองเห็นในเวลากลางวันกับกลางคืน แต่แสงข้างใน สว่างในใจของเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อท่าน มีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา จงจำไว้เสมอว่าปัญหามีไว้แก้ไม่ใช่มีไว้กลุ้ม ข้อที่สอง พระองค์รับรองเกี่ยวกับเรื่องของอยู่ด้วยปัญญาปัญหาไม่มี ปัญญานรานังรัตนัง ซึ่งแปลว่าปัญญาเป็นรัตนะของนรชน ก็หมายความว่าสิ่งที่ประเสริฐที่จะทำให้ชีวิตของเราดี ของเราพัฒนาขึ้น ของเราเจริญขึ้น ก็คือตัวปัญญาเป็นแก้วของนรชน ผู้ที่มีปัญญาเท่านั้นนะที่จะนำปัญญาไปใช้ให้ถูกต้อง เช่นเอาไปช่วยเหลือสังคม เอาไปพัฒนาชีวิต เอาไปพัฒนาหมู่บ้าน เอาไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าคนในชาติเป็นคนที่มีปัญญา ประเทศนั้นก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราไปอยู่ประเทศใด ถ้ามองเห็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องวัตถุแล้ว เราจะมองแค่ภายนอก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องมองที่คนในชาตินั้นมีระเบียบมีวินัยรักษากฎรักษากติกา นี่แหละเขาเรียกว่าปัญญาเป็นรัตนะของนรชน ส่วนข้อที่สาม ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ท่านทั้งหลายดังที่บอกไว้แล้วว่า แสงพระอาทิตย์สว่างกลางวัน แสงพระจันทร์สว่างกลางคืน แต่แสงแห่งปัญญานั้นสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อเรามีความทุกข์ เมื่อเรามีปัญหาใช้ปัญญาในการแก้นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญ ข้อที่สี่ ปัญญาชีวิ ชีวิตมาหุเสถัง ปราชญ์กล่าวว่าชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาประเสริฐที่สุด เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนจงอยู่ด้วยปัญญาปัญหาจะไม่มี ข้อสุดท้าย ปัญญายะปริสุทธติ คนย่อมบริสุทธิ์ด้วยปัญญา เพราะนั้นถ้าเราอยู่ในโลกนี้นะมีอะไรเกิดขึ้น เราต้องตั้งสติเสียก่อน สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติมาหมาไม่กัด สติถูกตัดจะกัดกับหมา สติดีจะมีรอยยิ้ม สติถูกทิ่มรอยยิ้มจะไม่มี ข้อคิดเพื่อชีวิตที่ดีงาม สำหรับวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นสาระคงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านจงอยู่ด้วยปัญญาแล้วปัญหาจะไม่มีจงทั่วกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร